สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนขอต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้นะคะ คุณครูมีการทดลองสนุกๆมาให้นักเรียนได้ดูกันค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันได้เลย จุดประสงค์การทดลองนะคะ ให้นักเรียนสังเกตและบรรยายการเคลื่อนที่ของแสงจากแหล่งกำเนิดแสงค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ จากกิจกรรมนี้ แสงเคลื่อนที่ออกจากไฟฉายหรือแหล่งกำเนิดแสงได้ในทุกทิศทางค่ะ และเป็นแนวเส้นตรง แนวลำแสงที่พุ่งออกมานะคะ ที่นักเรียนมองเห็นเนี่ยเราเรียกว่ารังสีของแสงนะคะ นักเรียนจะเห็นได้จากลูกศรที่ชี้ออกมานะคะสำหรับการทดลองนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ